วิดีโอนี้เราจะมาดูว่าเราจะสามารถให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการเขียนโค้ด Backend ได้ยังไงนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอก่อนหน้านี้ในเรื่องของ REST API Design เราจะเห็นว่าตัว เอ ไอ เนี่ยช่วยเราเขียนตัว REST Endpoint นะครับ แล้วก็ตัว format ของ Request Response ให้เราเรียบร้อยละ เราสามารถเอาดีไซน์ตรงนี้ที่ เอ ไอ ช่วยเราออกแบบเนี่ยเข้ามาใช้ในการเขียนโค้ดได้นะครับของฝั่ง Backend ก็คือเราต้องเอาตัว spec นะครับ REST API Design Spec ที่ เอ ไอ เขียนให้เราเนี่ยมาใส่ไว้ในแชทนะครับ ก็ถ้าดูจากตรง chat box ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมเอาตัว REST API Design ที่ เอ ไอ ช่วยออกแบบให้เราเนี่ยมาแปะไว้ในแชทนะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคก็คือเราควรจะเอามาทีละ REST endpoint นะครับ หมายถึงว่ากลุ่มของ REST endpoint ที่เราจะให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเขียนโค้ด อันนี้ก็คือผมเอาตัว REST endpoint ของ user มาก่อนนะครับ ก็หลังจากเอาเอาสเปคมาแปะแล้วเนี่ย เราก็สั่งมันว่า based on the REST API design above, please write Nest J S TypeScript for all the endpoint นะครับ มันก็จะสร้างโค้ดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมใช้ Nest.js เพราะว่ามันเป็นเฟรมเวิร์กที่ผมเคยใช้งานอยู่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยให้ปริมาณของโค้ดที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่เยอะมาก เพราะว่าถ้าเราเขียนแบบ plain plain เริ่มเองทั้งหมดนะครับ โค้ดมันจะเยอะมาก ซึ่งในแง่ของการ maintain นะครับ มันก็จะทำให้เราต้องอมีโค้ดจำนวนมากที่เราต้องดูแลนะครับ สมัยนี้ก็คือส่วนใหญ่จะนิยมใช้เฟรมเวิร์กกันเพื่อลดตัวโค้ดที่เราต้อง maintain นะครับ รวมไปถึงโค้ดพวกนี้มันจะมี design pattern อยู่ ซึ่งทำให้การเขียนโค้ดหรือลักษณะของโค้ดเนี่ยมันถูกไกด์ไปที่ใน layout หรือ format ที่มันค่อนข้างจะเป็น format เดียวกัน แล้วก็ทำให้มันหาง่ายนะครับ หาโค้ดง่ายเข้าอ่านโค้ดเข้าใจง่ายนะครับ เพราะมันมีกรอบของมันอยู่ครับ ตัว Nest เนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างมันจะมีตัว command line tool ที่ใช้ในการสร้างพวก component ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในในตัวของโปรแกรมที่เราจะเขียนอย่างเช่น เราอยากสร้างโมดูลเราก็สั่ง nest generate module nest controller nest service นะครับ อันนี้มันก็จะสร้างตัวเหมือนอ่าเขาเรียกเป็น skeleton เนาะหรือ template ขึ้นมาให้เรา หลังจากที่เราได้ตัว template แล้วเนี่ยเราก็อันนี้นะครับตัว เอ ไอ มันก็แนะนำให้เราใช้ตัว Pattern ที่เรียกว่า Data Transfer Object นะครับ ก็คือเราสร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งเพื่อใช้ในการรับ request นะครับจากตัว REST API นะครับ มันก็จะสร้าง structure ตามตัว request spec ที่ที่เราให้มันไว้ด้านบนนะครับ อันนี้มันก็ใส่พวก decorator ที่เอาไว้ validate data มาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้ไอตัว framework เนี่ย มันจะมีวิธีการ set up ที่ทำให้ทุกครั้งที่เราได้ request เนี่ย มันก็จะ validate ข้อมูลพวกนี้นะครับ ตามทำสิ่งที่มันส่งเข้ามา อ่าอย่าง update user นะครับ แล้วก็มี ดี ที โอ ของมันนะครับ ถัดมามันก็จะเริ่ม implement service แล้วนะครับ ตัว service เนี่ยก็หลักๆก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ให้มันต่อฐานข้อมูลจริงเนาะ มันก็จะเก็บเป็นอยู่ใน memory ไว้ก่อนนะครับ พวกข้อมูล user ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนมากก็เป็นพวก operation ของ database นะครับ find all find one update delete create นะครับ หลังจากที่เราได้ service แล้วเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องมีตัวที่เอาไว้คุยกับ client ข้างนอกนะครับ หรือเป็นตัวตัว เอ พี ไอ นะครับ ที่เอาไว้สร้างพวก endpoint ต่างๆ ก็คือตัว controller นะครับ ก็เราก็จะมี controller ตาม endpoint ที่ที่ตาม spec REST API Design spec ข้างบนนะครับ ก็จะมี post get get โดยใช้ ไอ ดี นะครับ หรือแก้ไขโดย ไอ ดี นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ลบด้วย ไอ ดี นะครับ แล้วก็เรื่องของ validation ใน Nest มันจะมีตัวคลาสให้ใช้อยู่นะครับ ที่เอาไว้ validate ข้อมูลที่เข้ามาใน request นะครับ อันนี้มันก็จะสร้างตัวโค้ดเบื้องต้นให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ ChatGPT เนี่ยเราก็อาจจะต้อง copy โค้ดพวกนี้ไปแล้วก็ไปใส่ในไฟล์นะครับ ที่มันให้ให้ไว้ตรงนี้นะครับ ตามลำดับนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ก็เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปผมจะสร้าง Nest Project ขึ้นมาแล้วก็ลองเอาโค้ดนะครับ ที่มันสร้างตรงนี้ไปใส่ไว้ให้ดูนะครับ